คนอื่นๆที่ไม่สามารถใช้อ่าได้ยินเสียงดังๆได้
อ่าก็ต้องเป็นการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขขออนุญาตทุกท่านทำตามระเบียบของการจัดงาน
ใช่
Bangkok Pride Festival
ใช่แล้วนะคะทุกคนมาร่วมสนุกมาจอยๆด้วยกันกับ Bangkok Pride ค่ะ สนานนะคะจากสื่อมวลชนที่เพิ่ง โอเคนะคะ
สำหรับขบวนสีแดงปล่อยไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ
อ่าค่ะตอนนี้ขอ stop แป๊บนึงนะคะแป๊บนึงค่ะ Please Could you step up back please?
หลบรถด้วยค่ะทุกคน รถขบวน หลบรถหลบรถด้วยนะคะขบวนจะออกมาจากทางด้านในออกไม่ได้แล้วนะคะฝากทุกท่านหลบนิดนึงเนาะ
โอเคพร้อมไหมคะ พร้อมไหมคะ Could you please step up please? Please has you know the big very big car over there and that's why you stop you.
เก็บมุมกว้าง เก็บมุมกว้างนะของนะ
เชิญเลย
สมรสเท่าเทียม เชิญเลยค่ะสำหรับขบวนนี้นะคะขบวนสมรสเท่าเทียมเลยค่ะ ขบวนให้ออกก่อนนะคะ
สงสัยใช่ไหมว่าพวกเราเป็นใครมาจากไหน ก็คือที่จริงพวกเราคือ วาย ทู ซี Trainee ครับจากค่าย Bear Day Entertainment ครับ ก็ตอนนี้นะครับพวกเรากำลังเตรียมตัวเดบิวต์ผ่านรายการ Survival กึ่ง Variety กึ่ง Reality ครับ ก็สามารถติดตามได้ที่ วาย ทู ซี Official YouTube Channel ครับผม
อ่ะหลายๆคนนะครับอาจจะสงสัยว่า วาย ทู ซี Trainee เนี่ยมาจากอะไรนะครับ เดี๋ยวจะให้น้องปอเนี่ยช่วยอธิบายให้เราฟังได้ไหมครับ
โอเค ตื่นเต้นมาก ก็ วาย ทู ซี Trainee นะครับ เกิดมาจากการรวมตัวระหว่าง Gen Y กับ Gen Z นะครับ ซึ่งเอ่อการรวมตัวนี้น่ะไม่มีกรอบครับ ทุกคนสามารถเป็นตัวของตัวเองได้ และไม่มีการจำกัดอายุครับ แล้วก็ปอนรู้สึกดีใจมากเลยนะครับ ที่ได้มาอยู่ในบ้านอาแบเดย์ครับ ใช่
ครับก็ ไหนๆแล้วก็มางาน Pride Month เลยใช่ไหมครับ ก็อยากรู้ว่าแบบ คนใน วาย ทู ซี แต่ละคนเนี่ยมีความรู้สึกหรือว่ามีความคิดเห็นยังไงบ้างเกี่ยวกับ Pride Month ครับ เป็นพี่นิกกี้ก่อนแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับผม
ส่วนตัวผมนะครับผมด้วยความที่ผมเพิ่งกลับมาประเทศไทย ผมอาจจะยังไม่เคยได้มาร่วมงานของ Pride Month นะครับ แต่ว่าผมก็ติดตามทางโซเชียลมีเดียมาโดยตลอด แล้วผมรู้สึกดีมากที่ รู้สึกดีมากที่เราได้ไวบ์ดีๆได้ความรู้สึกดีๆจากกิจกรรมนี้ครับผมเพราะว่ารู้สึกว่าพอได้เห็นทุกคนที่เป็นตัวของตัวเองในเวอร์ชันที่ดีที่สุดมันรู้สึกดีมากเลยครับ แล้วสุดท้ายนี้ผมอยากฝากไว้กับทุกคนนะครับ Be proud of yourself because we all human.
Alliance คือกลุ่มคนที่ต้องการเคลื่อนไหว แอล จี บี ที ในระดับเอเชีย และ Asia Pride Alliance จะทำให้จะทำให้เราไปถึงเป้าหมายคือ Road to Bangkok World Pride ถัดไป อยากรู้จักไหมว่าเราไม่ได้มีแค่ Bangkok Pride ขอเรียนเชิญ เครือข่าย Pride เพื่อสิทธิและความหลากหลายทางเพศ ทุกจังหวัดขึ้นเวทีหน่อย วันนี้ทุกคนวันนี้ทุกคนได้มอบธงจากนายกรัฐมนตรีนะคะ เพื่อส่งต่อไปในทุกจังหวัด รู้ไหมว่างาน Pride ของเราไม่ได้มีแค่วันเดียว อาทิตย์หน้าถ้าใครอยากจะไปเที่ยว ให้ไปเที่ยวพัทยา Pride ถ้าใครอยากจะไปเที่ยว ให้ไปเที่ยว ให้ไปเที่ยวที่ภูเก็ต Pride อ่ะขยับ step ลงไปสองเก้า สองเก้า สองเก้า สองเก้าอ่ะ step back two step จริงจะถนัดอย่างนี้มากกว่านะ พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย แอล จี บี ที เอ้ย แอล จี บี ที เอ้ย สมรส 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 รู้ไหมว่าวันนี้ต่างประเทศมาเยอะ เขางงกับสมรสเท่าเทียม Love win โอเคนะ Love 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 พร้อมสำหรับการแต่งงานสมรสเท่าเทียมกันหรือยังคะ พร้อมกันไหม รู้หรือไม่ว่าสมรสเท่าเทียมจะถูกพิจารณาในวันที่ สิบแปด มิถุนายนนี้ และถ้าสวอนุมัติให้ผ่าน เราจะได้สมรสเท่าเทียม